'Cause I always love you.
กลเม็ดที่สองคำหวานใช้มันดื่มน้ำน้ำก็จะหวานขึ้น เพราะล้วนเป็นความรักอันเต็มเปี่ยมของผม
เฉามู่บอกไว้ว่าความผิดพลาดบนโลกใบนี้ไม่มีความผิดใดที่ดอกไม้ช่อหนึ่งแก้ปัญหาไม่ได้ถ้าหนึ่งช่อไม่พอก็สองช่อไปเลย
วันที่หนึ่งไล่ตามรักกลเม็ดที่หนึ่งส่งดอกไม้
คุณยิ่งส่งดอกไม้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งแสดงความจริงใจมากเท่านั้นผมรับรองว่าพอพี่หมิ่นหุ้ยเห็นดอกไม้คุณต้องดีใจเหมือนดอกไม้บานแน่นอน
โอ้โห จัดเต็ม
เป็นดงเลย
คือว่าใช่ฉัน
ดอกไม้เต็มเลย
คือห้องทำงานฉันมันเกิดอะไรขึ้น
เมื่อเช้าคนร้านดอกไม้มาส่งดอกไม้บอกว่าคุณรู้ว่าใครเป็นคนส่งมา
ฉันจะไปรู้ได้ยังไง เจียเจีย เธอชอบเหรอ
ไม่ชอบก็คงยากมั้ง
เธอคงไม่ใช่ว่าชอบด้วยหรอกนะ
ไม่ชอบก็ยากนะคะ
พวกเธอชอบกันหมดเลยเหรอ
ครับ
ดีมากเลยให้พวกเธอทั้งหมดเลย
เฮ้ย
วันที่สอง
ฟรีไปให้แฟน
มา เอาไปให้หมดเลยเอาไปให้หมดเลย
ไม่เปลืองเงิน
ขอบคุณค่ะพี่หมิ่นหุย
เออ
ฉันก็เอาด้วยนะคะ
เอาไป
ขอบคุณนะคะ
ผมเอาอันนี้ฮะ
ขอบคุณครับได้ไปจีบหญิงฟรี
เอาไป
พี่หมิ่นหุยดอกไม้ของผมอะครับ ไม่เหลือสักดอก
เออเอานี่ เอาไปเอาไปเอาไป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 
ดอก
ทำงานทำงาน
และเฉาโม่ก็ยังเคยบอกไว้ว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนที่ปฏิเสธผู้ชายที่พูดจาหวานซึ้งแล้วใจใส่ไม่ได้
ผอ.มินพัสดุด่วนของคุณค่ะ
ขอบใจ
วันที่สามไล่ตามรักกลเม็ดที่สองคำหวานใช้มันดื่มน้ำน้ำก็จะหวานขึ้น เพราะล้วนเป็นความรักอันเต็มเปี่ยมของผม
บอกความห่วงใยที่คุณมีต่อเธอไปอย่างใจกล้าไม่ต้องหมกเม็ดเธอต้องประทับใจมากแน่นอน
9 โมงแล้ว เธอไม่มาทำงานสายแน่นอน ไม่น่าจะไม่ได้รับหรอก ได้รับดอกไม้หรือยัง
สวัสดีค่ะประธานซินเชิญทางนี้ค่ะ สวัสดีค่ะประธานซินผอ.มินประชุมอยู่ค่ะ
พาผมไปเจอผอ.มินของพวกคุณ
เชิญทางนี้
วันนี้ที่ฉันเสนอให้ทุกคนมาประชุมกัน เพราะมีเรื่องหนึ่งอยากหารือกับพวกคุณ
ได้เชิญว่ามาเลย อ้าว
ประธานซิน
ประธานซิน
ขอโทษด้วยครับผู้จัดการเหอ ผมผ่านมาพอดี ได้ยินว่าพวกคุณกำลังประชุมเกี่ยวกับเทคโนโลยีหัวใจ AI กันอยู่ ก็เลยอยากขึ้นมาฟังหน่อย ไม่เกะกะ
ไม่เกะกะอยู่แล้วเชิญนั่งครับเชิญนั่ง
คุณนั่งเถอะนั่งเลย
ให้ประธาน
นั่งต่อเลย
ได้
อืม